สวัสดีครับวันนี้ก็มีเหรียญสมเด็จพระนเรศวรทรงประกาศอิสรภาพปี 07 มาแนะนำเพื่อนสมาชิกนะครับ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างพร้อมพิธีเดียวกับ กิ่งนเรศวรปี 07 โดยสมัยนั้นพลตำรวจตรียันยงสถานไตรภพได้จัดหาทุนสร้างตึกวิทยาศาสตร์โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม ขึ้นมาก็เลยจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ สำหรับลักษณะเหรียญด้านหน้าจะเป็น องค์สมเด็จพระนเรศวรหลั่งน้ำสิโรทก แบบเดียวในศาลสมเด็จพระนเรศวรพระราชวังจันทร์นะครับโดยจะมีเปลวรัศมี ล้อมรอบ ส่วนด้านหลังจะเป็นยันอกเรา ระบุพ.ศ. 2507 ชัดเจนนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการแยกบล็อกนิยมกับบล็อกธรรมดา สำหรับการดูบล็อกนิยม ของเหรียญรุ่นนี้ ให้ดูที่วงแขนองค์สมเด็จพระนเรศวรนะครับ รัศมีจะวิ่งผ่านวงแขนเข้ามาถึง ทะลุแขนมาเลยนะครับ มาอยู่ในวงแขนครับ อันนี้จะเป็นบล็อกนิยม แต่ถ้าบล็อกธรรมดา รัศมี จะวิ่ง ไม่ทะลุวงแขนนะครับ วงแขนจะโล่งๆนะครับไม่มีรัศมีวิ่งทะลุเข้ามาอันนี้ก็เป็นวิธีการแยกบล็อก ธรรมดากับบล็อกนิยม คลิปนี้ น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตาม ไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
หลวงพ่อช่วยที เถิดพ่อสีพุทธชินราช